พอหลังจากที่เป็นน้ำแห้งเสร็จแล้วอะแก ผิวหน้าก็คือยังนุ่มชุ่มชื้นอยู่แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักแน่นเลยอะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่เมย์โดนตกมาจากช่องพอพอและไปโดนตกตรงที่แบรนด์เขาเคลมมาเลยนะคะ ว่ายายมอยเจอไรเซอร์คนนี้สามารถผสมกับรองพื้นได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นทำไม เพราะว่าดิฉันนะคะ เป็นคนที่แต่งหน้าโดยที่ไม่ใช้รองพื้น แต่ก็นะฉันแต่งหน้าทุกวันไงแก คือก่อนหน้าเนี้ยฉันไปใช้มอยส์ตัวหนึ่งก่อนแต่งหน้ามีความรู้สึกว่าการลงมอยเจอไรเซอร์ก่อนแต่งหน้าทำให้เครื่องสำอางติดทนแล้วหน้าไม่ลอกไม่เหยอะไม่หยาเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องลองยายน้องคนนี้เขาสักหน่อย มี 9D Hyaluronic Acid นะคะ ก็โปรวิตามิน B5 ที่มีส่วนช่วยในการกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว แถมคนที่เป็นแบบว่ารอยแดงจากสิวแบบเนี้ยแบบเมย์เขายังมีสารสกัดนะจากดอกดาวเรืองช่วยลดรอยสิวนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวได้เป็นอย่างดีเลย อันนั้นคือดีงามมากแกคือชุ่มฉ่ำมาก เวลาทาลงไปบนผิวแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสบายหน้ามากๆเลยแล้วตอนที่เนื้อเจลอะแตกตัวเป็นน้ำอะน้องก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวของเรา แต่พอยิ่งลองก็ยิ่ง love แก ฉันจะบอกว่าน้องเขาว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเนื้อเจลแบบเนี้ยใช่ปะแล้วก็นางนะคะมีความเป็นเจลที่แตกตัวเป็นน้ำเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าแตกตัวเป็นน้ำยังไง ทุกคน เนี่ย ระหว่างที่เขาแตกตัวเป็นน้ำอ่ะ น้องเขาก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวเราได้เป็นอย่างดีเลยแก ตอนที่น้องเขาซึมเข้าสู่ผิวเราเห็นปะผิวเรามันจะมีความเนียนนุ่มชุ่มชื้นอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำได้ไง มีความรู้สึกว่า so จึ้งเหมือนที่พอพอพูดไว้เลย ใครที่กำลังมองหามอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรใจ น้องคนนี้เลยเป็นสิ่งที่ฉันอยากแนะนำในตอนนี้